มีอยู่เรื่องหนึ่งคุณหมอเขาบอกว่าคนที่เป็นเนื้อคู่กันเนี่ยจริงๆแล้ว
ค่ะ
หน้าตาต้องมีส่วนละม้ายคล้ายคลึงกันถึงจะเป็นเนื้อคู่กันจริงๆ
ใช่แต่จริงๆเรื่องนี้มีคำอธิบายนะคะเพราะว่าเมื่อปี
ครับ
47 ที่ผ่านมานี่เองค่ะมีคุณซูซี่มาลินเนี่ยเขาเสนอทฤษฎีเรื่องรักแรกพบไว้ในหนังสือ
อืม
Love at First Sight
ครับ
เขาบอกว่าสาเหตุทำให้เกิดความรักนี่เกิดจากการมองเห็นค่ะคือเวลาเราเห็นไม่ว่าจะเป็นสัดส่วนใบหน้าคางคิ้วที่มีความกลมกลืนกันคือบางคู่เนี่ยหน้าคล้ายกันเวลาเห็นอีกฝ่ายหนึ่งเขาบอกเราจะรู้สึกสบายอกสบายใจ
อืม อ๋อ
รู้สึกว่าแหมหน้าตาเหมือนกันเปียบเลยนะคะแต่ถ้าเจอแบบเหมือนกันมากๆนี่เขาเรียกว่าคู่แท้ปาฏิหาริย์ค่ะ
ชอบกัน นี่ อ้าว
และจริงๆแบบนี้ก็มีอยู่ด้วยนะคะยิ่งเหมือนกันมากยิ่งเป็นเรียกว่าเข้ากันได้ดียิ่งขึ้นวันนี้มีตัวอย่างมาให้ดูด้วยเป็นคู่ขวัญโด่งดังระดับโลกเลยนะคะคือคู่ของคุณเดวิดเบคแฮมกับภรรยาสาววิคตอเรียค่ะ
อ้าว โอ้นี่ครับดูสิครับ
นี่เลยค่ะ
เห็นไหมครับ
ดูนะคะเห็นไหม้คะ
โอ
นี่เขาลอง เอามาเปรียบเทียบกันเห็นไหมคะว่า
นี่ครับ
หน้าผากคิ้วนะคะโดยเฉพาะช่วงตั้งแต่ด้านล่างเนี่ยค่ะริมฝีปาก
อื
เหมือนกับจะเรียกว่าเป็นใบหน้าของคนคนเดียวกันเลยนะคะเรีย้กว่าถ้าเอามาเทียบกันระหว่าง
ม โอ นี่เด่นชัดเลย
นะคะ
นะฮะอย่างนี้เขาบอกเนื้อคู่ตัวจริงนะฮะเอาละครับทฤษฎีรักแรกพบนี่เขาบอกว่าไม่ใช่ว่าจะใช้ได้กับชายและหญิงเท่านั้น ชายกับชายก็ได้
ชายกับชายก็ได้นะคะ
อ้าวนี่ครับมากันที่คู่นี้เลยเขาเรียกว่าคู่รักสถานโลก <laughs> นี่ครับคุณหมอ
ไหนคะขอดูหน่อยอ๋อ
อ้าว นี่ครับ อันนี้เป็นภาพของ คู่รักสถานโลกนะฮะ
ค่ะ
เซอร์เอลตันจอห์นและเดวิดเฟอร์นิชนะฮะเขาบอกว่าหลังจากที่ได้พบกันปิ๊งกันแล้วนะครับก็คบหาอยู่กินกันอย่างเปิดเผยมากว่า10 ปีโอ้โห10 ปีแล้ว รักนี้ไม่มีพรมแดนเดี๋ยวดูอีกทีนี่ฮะรักนี้ไม่มีพรมแดนจริงๆนะครับถ้าอยากทดลองรู้จักรักแรกพบนะฮะทฤษฎีสถานโลกให้ลึกซึ้งหาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับในหนังสือกฎพิสดารปรากฏการณ์พิศวง <laughs> นี่ครับ
เหมือนจริงๆ
นี่